สวัสดีนะครับทุกคนเบนซ์นะครับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนนะฮะมาดูรถราคาถูกกันดีกว่าครับเป็นอีโคคาร์ด้วยก็คือเจ้า Nissan March นะฮะ 1.2S นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับปี 2019 นะฮะ รถปีใหม่ราคาถูกด้วยนะครับทุกคนราคา
เออ
249,000 นะฮะนี่มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบรวงผึ้งนะฮะรวงไม่ได้เป็นรวงเหรอ
ไม่รวงมันข้าว
<laughs> แบบรังผึ้งนะฮะแล้วก็นี่มีโครเมียมคาดด้วยนะฮะ
อันนี้ก็เป็นโฉมใหม่เนาะเพราะปี19
ใช่เป็นโฉมใหม่ปี 2019 นะครับก็คือแป๊บเดียวเองอ่ะเพิ่งผ่านมาแป๊บเดียวเองนะฮะรถก็ยังใหม่ๆอยู่ด้วยนะฮะ
แบบใครหา ใครเอางี้ดีกว่า
ใครที่กำลังจะซื้อมือหนึ่งอยู่ก็เผื่ออยากตัดสินใจมาดูลองมาดูมือสองด้วยเพราะว่าราคาเนี่ยก็ต่างกันอยู่ประมาณแสนกว่าบาทเลยก็เหมือนได้มือหนึ่งเลยนะสภาพนะฮะต่างๆนะฮะนี่
Okay.
มาดูที่ล้อกันดีกว่านะครับล้อแม็กนะครับนี่
อืม
ขนาดยางนะ 15R นะครับยางใหม่ด้วยนะแม็กใหม่ปี 2021 เลยนะครับ
อืม
สวยงามมากยังเป็นใหม่ๆอยู่เลย
ยังปี21ก็วิ่งได้อีกนานนะ
วิ่งอีกถึงปี
เออ
3,000 <laughs> อีกถึงปี 3,000 นะครับ
ได้
อ่ะมาต่อกันที่ด้านหลังเลยดีกว่านะครับมีสปอยเลอร์ด้วยนะครับตรงนี้ นี่
ก็เป็นไฟเบรกดวงที่3
ใช่แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3 นะครับอ่ะ
ที่เป็นโอเค
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับด้านใน อันนี้พับเบาะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถพับเบาะได้แบบนี้เพิ่มพื้นที่ในการ ใส่อุปกรณ์ต่างๆนั่นนู่นนี่ห้องสัมภาระต่างๆนะ อยากทำอะไรอยากใส่อะไรใส่เลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่นะฮะ
อืม
แล้วก็อุปกรณ์นะครับครบ พับเบาะได้แบบนี้เพิ่มพื้นที่การใช้สอยด้านในได้แบบเยอะอยู่นะ ดูจากรถเล็กๆนี้แต่ว่าจุเพื่อนได้เยอะนะถ้าทับเบาะพับเบาะนั่งได้ประมาณ18 คน <laughs> เกินว่า นี่นะฮะรถคันนี้นะฮะ นี่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นแบบหมุนปรับมือแบบแมนนวลนะฮะทางเราเนี่ยก็ทางเจ้าของคนเก่าเนี่ยเขาก็จัดการเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะทำเองนะฮะก็
ให้มันเป็นแบบไฟฟ้า
ใช่เป็นแบบไฟฟ้าเลยเก๋อยู่เหมือนกันนะ
นี่ไง250,000 249,000เราได้
ได้แบบไฟฟ้าด้วย
ไฟฟ้าด้วยนะ
ทำมาแล้วนะฮะอาจจะดูแปลกตาเนาะเขาเรียกว่า DIY นะครับ
อืม
DIY มาต่อกันเลยดีกว่า
อ่ะ สตาร์ทโชว์ซะหน่อยแล้ว กัน
Start Show นะฮะเดี๋ยวให้ดูไมค์นะครับเพราะไมค์น้อยน้อย
เหยียบเบรก อ่า
อ่ะมาดูใกล้ๆเลยครับไมค์นี่
เท่าไหร่เอ่ย
51,000นะฮะ
51,000
ไมค์แบบน้อยนะ
ไม่น้อยรถ
ใช่ไมค์น้อยรถประมาณ 3 ปีก็ถือว่าไมค์น้อยอยู่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับจอ
ปี 19
Android ด้วยนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะสมาร์ทโฟนของเรานั่นเอง AUX นะฮะ USB ได้นะครับนี่แผ่น CD ก็ได้นะครับครบครันเลยเจ๋งนะ
โอ้
ต่อไปนะฮะนี่เป็นแอร์ระบบ manual นะครับ แล้วก็เกียร์แบบธรรมดานะฮะอย่างที่บอกไปนะครับ
เป็น5 speed ใช่ไหม
ใช่ครับ เกียร์ธรรมดา 5 speed นะครับผม
อืม
ต่อไปนะฮะก็จะเป็นเบาะนะฮะเป็นเบาะผ้านะครับ เหมือนเบาะหนังอยู่นะ ถ้าไม่จับอะเป็นเบาะผ้านะ
อืม
เบาะผ้านุ่มๆนะครับ สวยงามนะฮะด้านบนเพดานนะฮะตรงนี้สะอาดสะอ้านนะฮะไม่มีลง
ยัน
รอยยัน ไม่มีลงรอยยันต่างๆนะครับ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะทุกคน
<laughs> รถปี19นะฮะ
รถปี 2019 นะฮะใครที่ตัดสินใจกำลังจะซื้อมือหนึ่งอยู่ อยากให้ลองศึกษา
หน้ารถหน้ารถ
ดูก่อนนะฮะอยากให้ลองศึกษาดูก่อนนะเพราะว่ารถก็ยังเป็นปีใหม่ด้วยนะครับก็ใกล้ๆเคียงกับมือหนึ่งเลยนะ นี่เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องนะครับ
Okay.
หาไม่เจอนะฮะ ตลกอีกแล้ว นี่ครับในส่วนของห้องเครื่องนะฮะเครื่องยนต์เนี่ยก็ 1,200 ซีซีนะฮะยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะดู ไม่กล้าเอามือจับเพราะว่าร้อนนะอย่า ถ้าใครจะให้มือจับก็โอน200นะครับเดี๋ยวจับให้ดู ใหม่เลยแหละเพราะว่า3ปีอะรถปี 2019อะ
อืม
ก็ถือว่าใหม่นะแล้วก็วิ่งน้อยด้วยนะครับไม่น้อยด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังอีกรอบแล้วกันนะครับ
ใช่
นี่เจ้าคันนี้นะฮะ Nissan March นะฮะ 1.2S นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับปี 2019 นะฮะราคาก็โคตรถูกนะฮะ 249,000 บาทนะฮะ ถูกมากๆเลยนะผ่อนเนี่ยก็สบายๆนะประมาณ 4,000 กว่าบาทปะ
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม ประมาณ 4,000 กว่าบาทเนาะเพราะเรื่องไฟแนนซ์ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะฮะทุกคนอยากรู้ก็สามารถทักมานี่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ